และลำดับต่อจากนี้ผมและคุณตองจะขออนุญาตเป็นต้นเสียงในการนับให้สัญญาณถอยหลังนะครับ หนึ่ง เรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับพิธีเปิดงาน Food Carnival at Hatyai ประจำปี สองพันห้าร้อย
ฟ้าเป็นใจ นะครับ ปกติเย็นๆบางทีก็ฝนตกมาแต่วันนี้อากาศดีมากนะครับ เหมาะที่จะมา มาช็อปมาชิมงาน Hatyai Food Carnival นะครับ ที่ทางท่าน นายกสมาคมที่เรามีอยู่เอามาทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดสงขลาของเรานะครับ การทำงานครั้งนี้ก็เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ ระหว่างคนในชุมชนและก็นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอ Hatyai ของเรานะครับ ซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้านอาหารนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นไทยจีนไม่ว่าจะเป็นมุสลิม
และได้รับการสนับสนุน จากเทศบาลนคร Hatyai รวมถึง หน่วยงานภาครัฐผู้เกี่ยวข้องหลายองค์กร อำเภอ Hatyai นอกจากจะเป็นศูนย์กลางธุรกิจการท่องเที่ยว ของภาคใต้แล้ว ยังมีชื่อทางด้านอาหารของกิน จงกล่าว
ที่ได้ มีกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนทั้งชาว Hatyai เอง ชาวจังหวัดสงขลา และก็จังหวัดใกล้เคียงและพี่น้อง
คุณจะต้องติดแฮชแท็กคำว่า Food Carnival Hatyai เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ
Food Carnival Hatyai
พิมพ์ติดกันคำว่า Carnival และ Hatyai ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แฮชแท็ก Food Carnival Hatyai เมื่ออัพ เจลาโต้ที่เสิร์ฟพร้อมกับคาราเมล toast รีบทำตามกติกาเลยนะครับ